จันทจร อย่ามาพี่อ้าย
สู้ไป
ไอ้นกกระจอกเอ้ย อ้ายเป็นหยังจึงถิ่มน้องกับลูก
คือจังซี่ดอกจันทจรเอ้ย
แม่นจังได๋ล่ะอ้าย
ก่อนอ้ายบ่ได้มาหาน้องในค่ำคืนนั้น บัวนั้นมันหุบห่ออ้าย อ้ายก็เลยมาบ่ได้น้องหล่า
น้องบ่เชื่อดอก อ้ายต้องไปนอกใจจันทจรแน่นอน
โอ้ย จันทจรเอ้ย อ้ายบ่มีใจคนเดียว ใจเดียว ฮักแต่จันทจรคนเดียวน้องหล่า อันนี้ฟังก่อนจันทจรนั่ง
สวดสวด
โอ้ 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 โอ้
อ๋อ เสียงที่สุด
อันนี้โน อ้ายมองเห็นผ้าศิลาใหม่ จันทจรฮู้บ่ บัวจังหุบนอ อ้ายพาวันอ้ายจังบ่ได้มาน้อง อันนี้นางก็ฟังอันความอาย อันความอาย พระฤาษีบ่ให้อยู่ จะลาทาจรเอ๋ย นางเอ้ยนางเพิ่นให้หนีจากฮังของพระ พากันไปอาศัย สร้างเฮือนหาอยู่ลงเนาะป่าไม้ ย้อนเมียอ้ายบ่เชื่อพี่สาย โอ้ย เอ้ย จันทจรเอ้ย
บ่เชื่อเลย ห้องอ้ายไปนอนแรมเนาะ
เอา
เอา
ดึงมาบัดนี้เนาะ ไปตรงนี้
เอาไว้
คือจังซี่ดอกจันทจรนางเอ๋ย
แม่นจังได๋ล่ะอ้ายนกกระจอก
ในเมื่อว่าอ้ายนี่เว้ากับจันทจร จันทจรก็บ่ฟังความ
บ่ฟังแหละ
และเดี๋ยวนี้พวกเฮาเองนะถืกพระฤาษีบ่ให้อยู่ พวกเฮาก็ได้พากันยกย้ายไปอยู่ดงป่าไม้ บาดนี้ผู้ฟังเอ๋ย มาที่จบบทที่กาบัน นิทานเรื่องนกกระจอกสิเดินเรื่อง ได้ไปสร้างเฮือนฮังอยู่ป่าไม้ ไผละไม้ฮู้ไปน้อฟังเอ๋ย อานี้ราจันทจรนางเอ๋ย ตกไปเดือน อันเดือนห้าเอ๋ย เดือนเมษาเอ๋ย ใบไม้หล่นจะลาทจรเอ๋ย นางเอ๋ยนาง เฮาสองผัวเมียก็เลยพากันเว้า อันกันเว้าในห้องกับลูกอ่อน จะลาทจร
จันทจรขยับเข้าไปใกล้ๆ แน่ ไอ้นกกระจอกนะ
อย่างไอ้นกกระจอก
นางเอ๋ยนาง ฮู้บ่น้อจันทจรไผนะตาม หมู่เฮาฮู้บ่ดอกหม่อมน้อง พะนางน้องฮู้ไปน้อง
เห็นแล้วอ้าย ไฟกำลัง
อันสิหนีก็หนีบ่ได้เนาะบ่ได้ อันฮู้บ่จันท์ทจรนี่แล้ว บอกว่าสิหนีไปไสฮู้บ่ดอกอันน้อน้อง น้าสายเป็นห่วงแต่ทั้งลูกน้อยกับเมียสาย จันท์ทจรน้อง น้องของพี่จราทจรเอ๋ย นางไอ้นางนี้กะหนีน้องบ่ได้ อ้ายเป็นห่วงน้อลูกน้อย กับจันท์ทจรน้อง
นางลายเข้าไป นางลายนั่น นางลายเข้าไป ตัวโกงอะนะ ตัวโกงนะ เข้าไปแม่เสี่ยว ตัวโกงนั่น
ละนาม
ไอ้จันท์ทจร
เลี้ยวไปไปตามกันมาใหม่ อันไปพาแก้ม ป้าอยากให้แล้วมันก็ตามอันมาหาฮู้บ่ดอกอันน้อง นางก็ว่าจะเอานำพี่ชายอยู่อ้อมอ้อม โอ้ยนางว่าสิตายดอมลูกน้อย พระวันอายกำลังกัน โอ้ย ละนาม
ไอ้นกกระจอก ซอยลูกกับเมียแน่ ไฟไหม้เด้อ สิมีจังได๋ได้
จันท์ทจรเอ้ย ไฟกะลามอันมาไกล อันหัวใจสุขเวทหูบ่นอน้องลา มาฟังอ้ายก่อนพะนาง
ไอ้นกกระจอก ไปแน่ ไฟสิไหม้แล้ว
เอ้ย ผัวได้ติดหนีไปดอกไว้
ไว้ แม่บ่ได้ อยู่ตัวลูกน้อย ลูกก็อยู่นะ
ป่าให้เมียกับลูกน้อย ไผเลยไม่ดอกที่คุ้ม โอ้ย ละน้อม
โอ้ย นกกระจอก ไฟไหม้ลูกแล้ว โอ้ย
จบแล้ว จบแล้ว
เอาเนาะ บาดนี้ก็ข้าน้อยเองขอโทษขออภัย ถ้าลำในนิทานนกกระจอกผิดพลาดประการใดก็ ข้าน้อยเองขอโทษหลายๆ นำผัว
ไปเอาติ๊บมาก่อน
ติ๊บเร็ว
บ่ได้ถ่ายคลิปแบบติ๊บ
บอกเขาอีมาลงนั่นแล้วเนี่ยเอ้ย
ทางมาลงอยู่บ่
ขออีกลำหนึ่งได้บ่ ก้อนหนึ่งได้บ่
มือใหม่เด้อ
ถ่าติ๊บก่อน ถ่าติ๊บก่อน
มือใหม่นะมาลง เอาถ่าติ๊บก่อน ถ่าติ๊บ
ถ่าติ๊บก่อน ถ่าติ๊บก่อน
กระจอก
ไปแล้ว ไปแล้วจ้า ไอ้นกกระจอกกับไอ้
งัวแล้วไปแล้ว งัวไปใส่แล้ว
อันนี้เด้สะอ้ายหยังบาดนี้ บ่แม่นอ้ายนกขุมบ่ หรืออ้ายนกข้าวแมวบาดนี้นั่น
เอาดู เอาดู กระโปรงสีแดงอะขึ้นดู
นางจันท์ทจรก็ตายกับลูกอยู่ในกองไฟค่ะพี่น้อง เรื่องราวก็เลยจบลงแค่นี้เด้อจ้า
อีแหลงได้ตัวนี้ อีแหลงได้ตัวนี้
อีแหลง อีแหลงก็เลยสิมาหากิน
อีแหลง ตั้งใจเด้
สมาดีแท้ ป๊าด สมหมอลำเก่าเป็นหมอลำได้เลย เฮาว่าถ้าเราไปขึ้นคณะหมอลำใดหมอลำหนึ่งนี่แบบปังอะ เสียงเราอะ มาไล่แบบ โอ้โห
ต้องให้จักบาทเมื่อกี้
20 บาท
เหรอ ให้เองบ่
อันไหน
ที่เอาให้นะ
ของเอง
เองมาจกเพื่อเองนี่
เออ